มาถึงลำดับที่ 9 นะคะ ก็เป็นของราศีธนูนั่นเองค่ะ ไพ่ใบตรงกลางนะคะ ได้ไพ่9ไม้นะคะ เป็นใบหนักอีกแล้วนะคะ 9 ไม้นี้นะคะ หนักในเรื่องของงานแล้วก็เงินนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของงานเนาะ มันจะเป็นความรู้สึกของการที่งานเดิมนะคะสำหรับคนที่มีงานประจำทำอยู่ตอนนี้ งานเดิมของเราเนี่ยมันเหมือนกับมองไปแล้วมันไม่เห็นความก้าวหน้าในอนาคตอะค่ะ งานก็หนัก เงินก็น้อย ความก้าวหน้าก็ไม่ค่อยมี ช่วงนี้เลยอยากที่จะเริ่มมองหางานใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมองหาจ็อบเสริม ซึ่งอาจจะต้องแอบทำนะคะ ไม่ให้ใครรู้เป็นไพ่ The Devil มาแบบเนี้ย มันเหมือนเป็นจ็อบเสริมที่เราต้องแบบแอบแอบทำ ยังไม่อยากบอกใคร ยังไม่อยากจะออกตัวเยอะนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะ ในเรื่องของงานที่อาจจะมีความเทาๆบ้าง เหมือนกับทำงานที่มันอาจจะมีความผิดกฎหมายบ้างนิดหน่อย หรือมีความแบบซิกแซกบ้างนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ที่มันมีการทับซ้อนกัน เราอาจจะเข้าไปอยู่ในวังวนของเรื่องที่มันทำให้เราเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเรียกว่าตึงมือแบบสุดๆ คือ แทบจะไม่กล้าใช้เงินแบบนอกเหนือจากแพลนที่วางไว้เลยนะคะ เพราะว่าเงินมันน้อยมากอย่างที่ข้าวตูบอกเนอะ งานมันก็หนักเงินมันก็น้อยลงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการไปการติดต่อกู้ยืมเงินอันนี้มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินะคะ ธนาคารต่างๆ ข้าวตูคิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะคะ มีปัญหาแต่ก็ยังพอมีทางออกเนาะความรักจริงๆแล้วถ้าเป็นคนมีคู่ถือว่ายังสบายๆอยู่นะคะ ก็มีปัญหากันบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เลิกกันนะคะ ยังสามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเป็นคนโสด คนโสดเนี่ยเรียกว่าเดือนเนี้ยสวยมีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากเข้าหาเยอะ แต่ก็ได้แต่เมียงเมียงมองมองนะคะ ยังไม่กล้าเข้ามาเลย ลักษณะของก้าวไม้แบบนี้เป็นลักษณะของคนที่ มีคนชอบเรา แต่ไม่กล้าเข้ามา อาจจะรู้สึกว่าเราดูสวยเกินไป มีแฟนแล้วหรือยัง เขายังไม่แน่ใจ ยังไม่กล้าเข้ามาจีบ เขาอาจจะแสดงตัวเล็กๆ แต่ยังไม่ค่อยเดินเข้ามาหาเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ก็โอกาสพัฒนาอาจจะต้องรอในเดือนถัดๆไปก่อนเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยระวังเรื่องของความเครียดเลย เพราะว่าทำงานหนักค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเครียดมากนะคะ ปวดหัวไมเกรน เครียดลงกระเพาะเหล่านี้ต้องระวังทั้งหมดเลยนะคะ